สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ากระถินน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนู พร่ากุ้งจ้าหรือว่าลาบกุ้งเนาะแต่ว่าลาบแบบสุกจ้าอันนี้เป็นกุ้ง ที่กระถินน้อยซื้อมาค่ะแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเป็นชื่อว่ากุ้งกุลาค่ะแต่ว่าโตมันแบบว่า เหมือนจะยัง บ่แน่ใจว่ามันสิใหญ่กว่านี้บ่เด้อจ้านี่ค่ะแต่ว่าเป็นกุ้งที่เลี้ยงอยู่ในกาฬสินธุ์คือกระถินน้อยเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะของดีเมืองกาฬสินธุ์นอกจากจะจะมีกระถินน้อย <laughs> ก็จะมีกุ้งกับไดโนเสาร์นะคะ <laughs> อันนี้เป็นกุ้งกุลานะคะเว้านัวหัวม่วนอันเฮาก็เอามาแกะเปลือกเด็ดหัวออกเนาะค่ะแล้วก็ผ่าหลังก็เอาเส้นกลางหลังมันออกจักหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ เฮาต้องดึงออกเนาะเขาบอกว่าเป็น เส้นอันขี้ของกุ้งมั้งค่ะกระถินน้อยบ่แน่ใจหลังจากที่เฮาแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอามาขยำกับเกลือเพื่อทำความสะอาดดับคาวอีกทีหนึ่งจ้ะ แต่ว่าเป็นเป็นกุ้งถ้ากุ้งที่แบบว่าพวกกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งกุลาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะกุ้งก้ามกรามกระถินน้อยบ่แนะนำให้กินดิบเด้อจ้าเพราะว่ามันจะมีพยาธิหลายกว่าพวกกุ้งทะเลเนาะ อันนี้กระถินน้อยจะไปเฮ็ดสุกกระถินน้อยก็จะทำความสะอาดแค่ขยำเกลือเนาะจ้ะ ถ้าเป็นพวกกุ้งที่สามารถกินดิบได้จั่งซี้เราก็สิขยำกับแป้งกับอันเกลือแล้วก็มีโซดาเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า กุ้งมาใหม่ๆสดๆเลยเด้อนี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยอยากกินเมนูแบบว่า คือก่อนหน้านั้นกินแบบก้อยกุ้งฝอยเกือบทุกมื้อเลยจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็เลยอยากกินแบบสุกเนาะ จากนั้นเราก็เอากุ้งของเรานี่ไป ลวกน้ำร้อนจ้ะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอากุ้งลงไปลวกเนาะ ลวกบ่ต้องลวกโดนเด้อจ้ะถ้ากุ้งมันเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งโตนี่เอาขึ้นเลยเนาะถ้าลวกนานเกินไปเดี๋ยวมันจะแบบว่าบ่มีความกรอบเด้งแล้วก็ ความหวานของเนื้อกุ้งมันจะหายไปเนาะจ้ะ แต่ถ้าผู้ใดมักแบบสุกๆคักๆเลยจั่งซี้ก็สามารถลวกได้เด้อจ้ะแล้วแต่ความชอบของเราเนาะ นี่ค่ะ สำหรับกระถินน้อยก็คือส่ำนี้นี่ได้การละค่ะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นนอกน้ำเย็นทันทีเลยเด้อค่ะ กุ้งจะได้เนื้อกุ้งจะได้มีความกรอบเนาะ นี่จ้าเอาใส่นอกในน้ำแข็งที่เตรียมไว้เลยจ้ะ พี่น้องได้อิหยังกินน้อมื้อนี้ ถ้าไผยังบ่มีกับข้าวมากินกับกระถินน้อยเด้อจ้ะ ขั้นตอนต่อไปพอเราพักกุ้งให้มันแบบว่าแช่น้ำแข็งจนเย็นกรอบแล้วเราก็เอามาปรุงรสเนาะจ้ะ ปรุงรสด้วยพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วจ้ะ ปรุงรสตามรสชาติที่เรามักเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ นี่น้ำบักนาวสดๆเลยค่ะ บีบหวดลงไปเลย ที่จริงเมนูนี้กระถินน้อยเฮ็ดกินดู๋อยู่เดะค่ะ แต่ว่ากระถินน้อยอั่นบ่เคยเฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะ บ่เคยลงเพจ หลังจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันจ้ะ จะเอิ้นว่าพล่าก็ได้ จะเอิ้นว่าก้อยก็ได้ จะเอิ้นว่าลาบก็ได้จ้ะ หลังจากเราคนให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน กระถินน้อยมองเห็นว่าข้าวคั่วมันน้อยเกินไปเนาะจ้ะ ก็เติมข้าวคั่วไปนิดนึง นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย คนเบาๆค่ะ เดี๋ยวกุ้งมันจะหัก จากนั้นใส่หัวหอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมที่หั่นไว้เนาะ แล้วก็จะมีไอ้ผักหอมเปรย์ค่ะ พริกซอยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงจ้า หอมบักนาวหอมข้าวคั่วมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราชิมรสชาติถูกใจแล้วเราก็ตักใส่จานเลยจ้า กินกับผักต่างๆนานาเนาะ อันเป็นกับข้าวก็ได้ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นกับแกล้มเด้อจ้า <laughs> แกล้มน้ำโค้กจ้ะ อิอิ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมใบสะระแหน่ ประดับประดาเพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ มาเด้อบัดตานี้ผู้ใดสิมากินพลากุ้งกับกระถินน้อย มาแซ่บนำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย